สวัสดีค่ะเพื่อนๆ SPECPHONE TV ทุกคน จากข่าวล่าสุดที่ทาง AnTuTu ได้เผย 10 อันดับมือถือ ที่แรงจนสามารถทำคะแนนสูงสุดได้ในไตรมาสที่ 3 ของปี 2015 ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ โดย 5 อันดับแรกนั้นตกเป็นของชิปเซ็ตของทาง Exynos จากทาง Samsung ทุกรุ่นค่ะ โดยชิปเซ็ตดังกล่าวคือ Samsung Exynos 7420 และโทรศัพท์มือถือที่สามารถทำคะแนนได้แรงสูงสุด ได้แก่ Meizu Pro 5 ค่ะ และอันดับที่ 2 ที่ตามมานั้นก็คือ Samsung Galaxy Note 5 สำหรับอันดับที่ 3 ตกเป็นของ Samsung Galaxy S6 Edge Plus ค่ะ ที่สามารถทำคะแนนไปได้ประมาณ 70,000 นิดๆ และสำหรับอันดับที่ 4 และอันดับที่ 5 นั้นก็ยังตกเป็นของโทรศัพท์มือถือจากทางค่าย Samsung อย่าง Samsung Galaxy S6 และ Samsung Galaxy S6 Edge ตามมาด้วยคะแนน 60,000 ปลายๆ ค่ะ และอีก 5 ลำดับที่เหลือนั้นตกเป็นของ smartphone จากทางค่าย Qualcomm ในรุ่น Snapdragon 810 ทั้งหมด ได้แก่ LeTV 1 Pro LeTV 1 Max Sony Xperia Z5 Xiaomi Mi Note Pro และ OnePlus 2 ค่ะ โดยคะแนนเฉลี่ยนั้นจะอยู่ที่ 57,000 คะแนน ถึง 62,000 คะแนนค่ะ ซึ่งเพื่อนๆหลายคนอาจจะสงสัยค่ะว่าทำไม Meizu Pro 5 นั้นสามารถทำคะแนนได้มาก ทั้งๆที่เป็น Exynos 7420 รุ่นเดียวกับค่ายอื่นๆ นั่นก็เพราะว่า Meizu Pro 5 นั้นมาพร้อมกับหน้าจอความละเอียดระดับ Full HD ค่ะ ทำให้กินพลังงานในการประมวลผลที่น้อยกว่า จึงสามารถทำคะแนนออกมาได้สูงถึง 76,852 คะแนนค่ะ อย่าลืมกด Subscribe ให้ Channel ของเรา สวัสดีค่ะ